นายพงศักดิ์มาเสนาะ เกิดเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ภูมิลำเนา บ้านโคกสะอาด ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สองสองสอง หมู่ ห้า ตำบลโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ประวัติด้านการศึกษา ระดับประถมศึกษา ป เจ็ด โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มศสาม โรงเรียนศรีเทพประชาสรรค์ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย มศห้า โรงเรียนวินิตศึกษาจังหวัดลพบุรี ระดับปกศสูง เอกพลศึกษา วิทยาลัยครูเพชรบูรณ์ ระดับปริญญาตรี เอกพลศึกษา สถาบันราชภัฏพระนคร กรุงเทพมหานคร ประวัติด้านครอบครัว สมรสกับนางนฤพรมาเสนาะ มีบุตรร่วมกันสองคน ประวัติด้านการทำงาน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ณ โรงเรียนวัดบางสะแกใน แขวงตลาดพลู เขตธนบุรี กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ทช เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ คติในการทำงาน ทำหน้าที่โดยยึดหลักคุณธรรม รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี แม้งานหนัก เหน็ดเหนื่อย ไม่เคยบ่น สู้อดทน ส่งเสริมศิษย์พิชิตฝัน สู้อุตส่าห์สั่งสอนศิษย์ทุกวี่วัน จิตมุ่งมั่นอบรมจริยา หวังเห็นศิษย์ก้าวหน้าในชีวิต โดยอุทิศแรงกายให้สมค่า คำว่าครูผู้ใช้ซึ่งปัญญา เฝ้าแก้ไขปัญหาณประการ เมตตาปราณีเป็นที่ตั้ง คอยเหนี่ยวรั้งศิษย์รักทุกสถาน คอยชี้แนะช่วยเหลือและเจือจาน ศิษย์จึงผ่านอุปสรรคทุกสิ่งไป แม้งานหนักอย่างไรไม่เคยท้อ เพียงแต่ขอศิษย์รักที่เติบใหญ่ มีวิชาความรู้ตลอดไป เพื่อใช้เลี้ยงชีพสำหรับตน มาวันนี้หกสิบปีที่ครูสร้าง การเดินทางถึงจุดหมายประสบผล ถึงกำหนดครบเกษียณชื่นกมล ขอฝากชนเดินตามอย่างแนวทางครู
นายพงศักดิ์ยิ้มได้ เมื่อใกล้ถึงวันที่รอ เกษียณแล้วใจสบาย
สวัสดีครับ กระผมนายพงศักดิ์มาสนอ
เริ่มชีวิตใหม่ที่สดใส
ครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ
สามสิบกันยานี้
โรงเรียนชุมชนบ้านโคกสะอาด
เลิกงานแต่ใจไม่
เริ่มรับราชการ
หลังจากทำงานมานานวันนี้เพียงสมหวัง
วันที่สอง พฤษภาคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
ถึงเวลาฉลองกัน
คติประจำใจ ทำงานโดยยึดหลัก
ชีวิตใหม่วันนี้สดใส
สวัสดีครับนักเรียน
นายพงศักดิ์เกษียณ ยิ้มให้กับวันใหม่ๆ
ชั่วโมงนี้เรามาเรียนวิชาสุขศึกษากันเนาะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนในเรื่อง การทำงานเป็นกลุ่ม อย่างไรให้ประสบความสำเร็จนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาเรียน ในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยง เรื่องเพศ
ถึงเวลาฉลองกัน
โดยเราจะเรียนในหัวข้อ
ชีวิตใหม่มอนี้สดใส
พฤติกรรมที่นำไปสู่ การมีเพศสัมพันธ์
นายพงศักดิ์เกษียณ
นะครับ นักเรียนครับเพราะว่าเราตอนนี้เราเข้าสู่วัยรุ่นยัง
ยิ้มให้กับวันใหม่
เข้าแล้วเพราะฉะนั้น
นายพงศักดิ์ยิ้มได้
เราจึงต้องเรียนรู้ ในเรื่องของเพศด้วย เพราะว่า
เมื่อใกล้ถึงวันที่รอ
ตอนนี้วัยรุ่น ชอบ
เสียแล้วใจสบาย
เพศตรงข้ามใช่ไหม นี่คือเป็นพฤติกรรม
เริ่มชีวิตใหม่ที่สดใส สามสิบ